การที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆเนี่ย มันเสี่ยง แต่หัวใจของผมเนี่ยเชื่อเลยว่า ถ้าเราอยู่ใน community ที่ดี เรามี network ที่ดี แล้วเรามีปรัชญาในการใช้ชีวิตที่ดี ให้ก่อนช่วยเหลือคนอื่นก่อน safety net ตรงนี้ก็จะเกิด ระบบ support system จะช่วย นำพาให้เราประสบความสำเร็จ สร้างพื้นที่ทำงานร่วมกันสำหรับผู้ประกอบการเริ่มต้นใหม่ฟรีแลนซ์ digital nomad แล้วก็ผู้ประกอบการเพื่อสังคม เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเขาจะทำเป็นโปรเจกต์มีไอเดียใหม่กำลังหาทีมหาเงินทุน หรือว่าอยากสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงสังคมและโลก จะ support ให้ผู้ประกอบการคนอื่นประสบความสำเร็จได้เนี่ย คุณต้อง เดินนำหน้าคนอื่น สามารถที่จะ empathize สามารถที่จะเข้าใจหัวอกของผู้ประกอบการที่เราไปช่วยได้ แล้วมีของพอ ถ้าเราจะไปสอนคนอื่นเนี่ยเราต้อง เล่นจริงเจ็บจริง มีใจอย่างเดียวไม่พอ ในการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับ เราติดลบอยู่เป็น 10 10 ล้าน แต่ผมรู้ว่าโลกกำลังมาที่ซิลิคอนแวลลีย์ที่สิงคโปร์ที่โตเกียว โลกมันเปลี่ยนไปแค่ไหน เรียนรู้จากทุกอุตสาหกรรม leverage technology เชื่อมต่อกันได้ทันทีอย่างรวดเร็ว ใช้คนให้น้อยสุดใช้เทคโนโลยีให้มากสุด คือการสร้าง ecosystem สร้างระบบนิเวศ เอื้อให้ไอเดียใหม่ๆ คนที่ เป็น nobody สามารถที่จะเปลี่ยนความฝันของเขาให้เป็นจริงได้ นี่คือ mission จะทำไงให้โลก SE กับโลกเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน Business Model ของเราในวันนี้เนี่ยไม่มีทางเป็น Business Model สุดท้าย และถ้าวิธีเดิมๆมันไม่ work แล้วเราจะลองแล้วมีความกล้าที่จะ kill business model kill your baby หรือเปล่า